Comes and goes.
โอ้ แม่อย่างว่าเดี๋ยว ข้างล่างเขาว่านอนใต้ท้องรถนี่มันเย็นสบายเย็นสบายครับโอเคเรามาต่อเลยดีกว่า โช๊คเก่าที่ถอดออกมานะครับอันนี้ก็ถอดออกมาทั้งคู่แล้วนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับเนี่ยฮะ ใช้ก็ประมาณ น่าจะ3 ปีได้แล้วล่ะ2 ปีกว่า ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการ เปลี่ยนโช๊คหลัง D-Max ตัวนี้จะเป็น D-Max ปี 2015 นะครับรุ่นตัว Highlander นะครับ การเปลี่ยนโช๊คหลังนี้จะเปลี่ยนยากง่ายเพียงใดเรามาดูกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นก่อนใดก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นฝันกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เราไปดูกันเลยว่าขั้นตอนการเปลี่ยนโช๊คนี้จะยากง่ายเพียงใด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ผมก็เพิ่งเปลี่ยน โช๊คเองเป็นครั้งแรกโอเคเราไปดูกันเลยไป เรามาดู การเปลี่ยนนะครับ ก็ก่อนอื่นครับเราก็จะมาขอบอกก่อนเลยนะครับว่า โช๊คที่ผมกำลังจะเปลี่ยนนี้คือโช๊คหลังน้ำมันมันซึมนะครับ พูดง่ายๆก็คือโช๊คแตกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเอาโช๊คใหม่มาใส่นะครับอันนี้จะเป็น โช๊คก้านทองนะครับ พี่น้องป่ะเดี๋ยวเรามา ทำการเปลี่ยนกันเลยดีกว่า เนี่ยครับ มันจะเป็นคราบน้ำมันนะครับ ติดมือเลยนะมันเริ่มรั่วแล้วนะครับเนี่ย นะเห็นไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนคู่นะครับฝั่งนู้นมันไม่รั่วนะครับ ฝั่งนู้นจะยังแห้งๆอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการถอดออกมานะครับอันนี้จะเป็น โช๊คใส่ D-Max ตัว Highlander นะครับ ตัวยกสูงนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการถอดก่อน อันนี้ผมได้ทำการขันออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับนี่ ก็เดี๋ยวผมจะเอาโช๊คออกทางด้านโน้นออกมานะครับ โยกโยกหน่อยนะครับ โยก ออกมาแล้ว นะครับ ก็จะเป็นรอยน้ำมันนะครับ ออกมานะครับนี่ก็คือว่าน่าจะเป็นการ ค่อยๆซึมออกมานะครับ และช่วงเนี้ยมันจะมีฝุ่นมีอะไรเงี้ยฮะ พอฝุ่นไปเกาะมันก็เลยทำให้ดูเยิ้มเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอา ตัวใหม่ใส่ไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะนำนี่ฮะ นำตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ตัวใหม่ นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาจระบีนะครับ ทาที่ปลายเพลาที่เราจะใส่ตัวโช๊คนะครับนะฮะ ตัวนี้นะครับใส่ทั้งล่าง แล้วก็ด้านบนนะครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่า เพราะว่าหนึ่ง ให้มันช่วงใส่ตอนที่เราใส่ไปมันจะลื่นครับ มันจะไม่มีการเหนื่อยมันจะลื่นเข้าไปหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมทา ตรงช่วงเนี้ยนะครับ พอเวลาเราถอดครั้งต่อไปมันก็จะถอดง่าย มันก็จะไม่มีพวกขี้ตะกงตะกัน มา เกิดขึ้น ในนี้นะครับ แล้วก็ทาทางด้านบนด้วยนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่า ผมก็จะทาทางด้านบน ด้วย แล้วก็เอาโช๊คใส่เข้าไปนะครับ โอ้ แม่อย่างว่าเดี๋ยว ข้างล่างเขาว่านอนใต้ท้องรถนี่มันเย็นสบายเย็นสบายครับโอเคเรามาต่อเลยดีกว่า นี่นะครับ อันนี้จะเป็นโช๊คแก๊สนะครับ ปรับน้ำหนักได้ แก๊สบวกน้ำมันนะครับ จะใส่ยากหน่อยนะครับ อันนี้ ใช้แรงเยอะ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปข้างในครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เอาจระบีทานะครับ เนี่ยฮะ ทา แล้วก็ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ด้านบนก็เหมือนกัน นะฮะ ทำไมใต้ท้องรถทำไมหมามันชอบนอนกันก็เพราะอย่างนี้นี่เอง มันเย็นสบายนี่นะครับ นะฮะ ด้านบนนะครับ ด้านบนผมก็ทาไว้นะครับนี่ อันนี้ด้านล่าง โอเคก็เดี๋ยวจะทำการใส่นะครับพี่น้อง มันต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ในการใส่ ข้างบนไม่เท่าไหร่ฮะ ใส่เข้ารูไปก่อน ใส่แล้วนะครับ แล้วก็ดัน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 เข้าไปนะครับไม่ยากนะครับพี่น้องง่าย โอเค แล้วก็ ใส่ทั้งบนเข้าไปแล้วนะครับ เราใส่ด้านล่างข้างล่างต้องใช้แรงหน่อยนะครับเพราะว่ามันเด้งออกมา โอ้โหจะขึ้นเปล่าวะ ต้องใช้พลัง เอาฮึบ โอเค ดีนะว่ายังฟิตอยู่นะครับ โอเคฮะอันนี้มันเป็นโช๊คแก๊สนะครับตัวนี้ แก๊สกึ่งน้ำมัน แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ใส่น็อตเข้าไป ถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ ที่ใส่โช๊คตัวใหญ่ก็เพราะว่ากันท้ายมันโยนนะครับ เพราะว่าอันนี้จะรับน้ำหนักก็ร่วมๆตันหนึ่งนะครับ อันนี้ เพราะคันนี้ก็จะใส่หู รองแหนบอะครับ อันหนึ่งชิ้น แล้วก็เอาประแจขัน เบอร์17นะครับ เดี๋ยวขันตัวล่างก่อน อันนี้จะขันง่ายหน่อยฮะ ขันฮะ เอาให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็มาไล่ชั้นบน ไล่ด้านบนนะครับ เราก็มาไล่เนี่ยฮะตัวบนนะอันนี้จะขันง่ายกว่าฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นจะติดท่อนะครับ ฝั่งฝามือจะติดท่อ อันนี้ฝั่งซ้ายมือก็ ขันง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้เป็นตัวกอกแกกก็ดีนะครับตัวกอกแกก มันก็จะง่ายหน่อยฮะ ก็เสร็จ ทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการย้ำอีกทีนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการใส่เรียบร้อยนะครับสองฝั่ง นะฮะแล้วก็ได้ทำการย้ำให้แน่น แน่นที่สุดนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนโชคนี้นะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโชคเดิมนะครับที่ทำการถอดออกมาครับก็โอเคครับก็ใช้ได้นานนะครับ โชคเป็นโชคสีทองนะครับเป็นโชครับน้ำหนัก ก็ดูสภาพแล้วก็โอเคนะครับมันก็มีการรั่วซึมของน้ำมันฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับตัวนี้โอเค ก็ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับการเปลี่ยนโชคแบบ ง่ายๆนะครับง่ายๆง่ายมากเลยนะครับคือการที่เรามี กุญแจเบอร์17มาตัวหนึ่งแล้วก็มีต้องหาขาต่อด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ประแจแหวนข้างอย่างเดียวหรือก็แก๊กที่เป็นที่ ด้ามมันสั้นก็อาจจะเอาไม่ออกนะครับเพราะว่าน็อตนี่มันต้อง เขาได้ขันแน่นมากนะครับเพราะว่าหนึ่งช่วงล่างมันเป็นการ ทับน้ำหนักคือถ้าเกิดการอุบัติเหตุยังไงมันก็จะเป็นการอันตรายนะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับก็ท่านผู้ชมมีข้อสงสัย แบบไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ไม่ยากนะครับ ทำเองได้แต่ก็ต้องเน้นความปลอดภัยนะครับในการ ที่เราจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าช่วงล่างมันก็ต้อง ดูละเอียดกันนิดนึงนะครับก็ สอบถาม ท่านผู้ชมอยากจะสอบถามก็คอมเมนต์เข้ามานะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับเพื่อแบบจะไม่พลาดวิดีโอต่อไปนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับโอเคนะครับก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับเฮ้ยไม่ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับ